เฮ้ย ID Dimension Breaker โอเคนะครับทุกคนสวัสดีครับพี่น้องชาว ROV วันนี้เราจะมาสุ่มรหัส ROV ให้พี่น้องชาว ROV ได้ดูกันนะครับผมรหัส ROV ต้องที่นี่เลยคลิกแนกโซนดูดิมันจะออกอะไร เขาบอกตู้ไม่มีเกลือออกเลย 100%ดูซิว่าเราจะได้อะไร เฮ้ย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  ID Dimension Breaker โอ้โห หวานเจี๊ยบดีแบบนี้ มาลองเข้าดูตัวเกมกันรหัสเป็นของ Garena นะไม่ใช่การเย่เฮ้ย เล่นมุกอะไรวะเนี่ยเสี่ยวจัดไหนสกิน Dimension มีจริงแบบที่คนดังโมไว้หรือเปล่า โอ้โห มีจริงเว้ยวีโอเลตอุตส่าห์เติมไว้ตั้ง 500 เครดิตนะครับ โอ้โห สุ่มครั้งแรกก็ได้แล้วว่ะตึงจริง แต่ว่าสุ่มตอนดึกๆนะบอกสูตรเลย เอาไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียนเห็นรหัสก็ซีดแล้วแบบเนี้ยใครอยากได้อยากให้พี่แจกหรือว่าซื้อรหัสพี่นะก็ทิ้ง Facebook มาแล้วก็ขอคำคมตึงๆอันนึงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามโอ้โหไอ้แก่นี่มาไงครับขับมอไซค์ตึงๆมาเลยโอ้โหเท่จัดครับตัวเนี่ยแพงจริงบอกเลยครับโคตรคุ้มครับรหัสมีปัญหาเราสามารถแจ้งแอดมินได้ตลอดนะครับมันคุยด้วยตลอดเลยผมทักไปจีบประจำแต่ไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่ ถ้าอยากได้รหัส ROV ตึงๆแบบพี่ก็นี่เลยร้านนี้คลิกแนกโซนเลยครับได้จริงนะครับโอ้โหเป็นไงสกินเพียบเอ็นตุเลนว่าตึงตึงตึงบอกไปแล้วจะมีคนมาหมุนแย่งพี่ไหมเนี่ยลืมคิดไปเลยรอบนี้ขอแจกคนยังไม่ได้นะถ้าใครขอซื้อก็รัดคิวมาเลย <laughs> ขี่ดาบแอคเลยนะอีงอใครอยากให้พี่ขายเท่าไหร่หรือว่าแจกฟรีหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาเลยถล่มทลายมาเลยหัดนะบอกเลยว่ามีเยอะจริงหวานเจี๊ยบ
จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม